ครับ วันนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหยื่อกุ้งนะครับ มีกุ้งอยู่นิดนึงนะเมื่อวานเลยลองมาลงดู เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับว่าจะได้กี่ตัว มาแล้วครับตัวแรกครับ ตะโกกเจ้าเดิมครับ ปลานะครับปลาแดงครับตัวนี้ปลาแดงครับ ตัวที่สองครับปลาแดง ตัวสวยเลยนะครับ ตัวแล้วครับปลาตะโกครับ มาอีกตัวนึงครับ นี่ปลาอะไร ปลาแดงครับ เนี่ยครับปลาแดงไซส์กำลังดีเลยครับ มีอีกตัวนึงนะครับ เป็นปลาอะไร ฝนก็ตกนะครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ โอ้โหดึงแรงนะครับ ปลาแดงหรือเปล่าโอ้ปลาแดงใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ แดงใหญ่นะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับไซโลเลยนะครับโอ้โห ตัวสวยๆเลยนะครับ ปลาอะไรครับ กดครับ กดไซส์สวยๆอีกตัวแล้วครับ ปลาแดงครับ แดงไซส์สวยเลย ปลาอะไรครับตัวนี้ ติดเชือกอะไรขึ้นมาด้วยไม่รู้ครับ โกครับ โกไซโลเลยนะครับ ตัวแล้วครับ ปลาแดงครับตัวนี้ ปลาแดงนะครับ มีดึงอีกตัวครับ ปลาด้วยตอด้วย อือหือ อย่างแน่น ตัวนี้ปลาอะไรครับ ติดต่อครับ โกครับ อีกตัวแล้วครับ แดงครับ ครับปลาแดงไซส์สวยเลยนะครับ มีดึงอีกตัวนึงนะครับผม มาอีกตัวนะครับ โอ้นี่ก็ปลาแดงนะครับ กินใกล้กันเลยนะครับ ตองครับ ตองลอยมาเลย นี่ครับ ใสสวยนะครับ ปลาอะไรครับ ปลาแดงครับ นี่ครับ แดงมีอีกตัวนึงแล้ว ปลาอะไรครับตัวนี้ โกกครับ นี่ครับโกกใสสวยเลยนะครับ พอแล้วครับ ปลาแดงนะครับตัวนี้ นี่ครับ แดงใสสวยเลย ครับมาอีกตัวนะครับ นี่เป็นปลาอะไร กดครับ โอ้กดไซส์สวยเลยนะครับ นะครับ อ้าวมีตัวหนึ่งนะครับผม คู่กันเลย ปลาบูครับ ตายครับ ปลาบูครับเนี่ย ตัวเท่าแขนนะ ตายเลย เนี่ยครับ หายตัวแล้วครับ ตองครับ ตองไฟกำลังสวยเลยนะครับ หายตัวแล้วครับ กดนะครับตัวนี้ กดเหลือง หายตัวแล้วครับปลาแดงครับ เนี่ยครับผม ปลาตะโกกนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ตัวนึงนะครับ ปลาแดงนะครับ แดงครับตัวนี้ ครับก็เสร็จแล้วนะครับเก็บเบ็ดวันนี้ เจอกุ้งนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับผม ครับแล้วก็เก็บเสร็จแล้วนะครับเบ็ดเหยื่อกุ้งวันนี้เนี่ยครับคือผลงานวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ได้เหยื่อมานิดนึง แล้วก็มีปลาแดงปลาตะโกกนะครับปลากด ปลาแดงใหญ่มาตัวนึงครับไซส์โลกว่าๆเนี่ยครับ ยังพอได้นะครับ